ร่วมปันฝันโดย ครบถูกดีที่ไทยวัสดุ โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข ลามิน่าฟิล์ม
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าที่แห่งนี้ทางสมาคมนี้ได้ดำเนินการมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการยื่นมือให้ความช่วยเหลือ แต่ตอนนี้ถือได้ว่าเริ่มเป็นการดำเนินการในเชิงรุกนั่นหมายถึงแทนที่จะช่วยเหลือเราเริ่มต้นที่จะป้องกันสิทธิของเด็กเยาวชนและสตรีมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆในสังคมของเรา การเรียนรู้วิธีเหล่านี้เป็นเรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไปและมีรายละเอียดหลากหลายค่ะและในตอนนี้ทางรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์พูดคุยนะคะกับทางสมาชิกของทางบ้านพักฉุกเฉินที่สามารถแชร์ประสบการณ์ต่างๆเป็นแง่คิดให้กับผู้หญิงและเด็กที่คิดว่าเราจะเป็นเพศที่อ่อนแอแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่า
แบ่งความทุกข์ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่
ตอนนี้นะคะพลาก็มานั่งกับน้องจิตกับน้องเปิ้ลซึ่งน้องสองคนนี้นะคะเขาก็จะมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องซึ่งก็จะเป็นกำลังใจกับคนที่เจอเหตุการณ์เหมือนกันคุณจะได้รู้ว่าคุณมีที่พึ่งที่ไหนได้บ้าง ตอนนี้ก็มาสวัสดีน้องจิตกับน้องเปิ้ลนะคะขอโทษที่ต้องถามแต่อยากให้เล่าเรื่องราวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดี ค่ะ ได้ค่ะ
เอาน้องจิตก่อนก็ได้
ค่ะ เออ
เคสของน้องจิตเป็นไงบ้างคะ
เออ แบบว่าโดนทำร้ายร่างกายมาค่ะ แล้วก็ ก็รู้จักที่นี้จากมูลนิธิสหไทยมูลนิธิอะค่ะ ทางฝั่งนู้นส่งมาทางบ้านพักอะค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็ได้ช่วยเหลือ แล้วก็ให้ ให้ หางานให้ทำอะค่ะ ช่วยหางานให้ทำ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาต่อเรียนต่อม.ปลายกศน.ในที่นี่อะค่ะ
แล้วตอนนี้ได้มาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็ได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะได้ตอนนี้ก็อย่างที่บอกฝึกงานหางาน
ก็ได้งานทำแล้วก็ได้เรียนต่อค่ะ
ได้เรียนต่อ
ค่ะ
เยี่ยมมากแล้วสำหรับน้องเปิ้ลนะคะ
ของหนูก็เกิดเอ่อเรื่องข่มขืนค่ะ ใช่ค่ะก็ที่เข้ามาอยู่นี่ก็เพราะว่าอยู่ทางบ้านอืมอันตรายอะค่ะก็เลยให้มาอยู่ที่นี่
น้องเปิ้ลอายุเท่าไหร่เอ่ย
ลง สิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้าแล้วมาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
สองปีค่ะ
ตอนนี้ที่นี่ดูแลน้องเปิ้ลยังไงบ้างคะ
ก็ ที่ที่นี่ดูแลก็คือเรื่องด้านจิตใจร่างกายค่ะก็คือด้านจิตใจก็คือช่วยฟื้นฟูเรื่องที่ผ่านมาสำหรับตัวเราที่เจอเหตุการณ์ต่างๆค่ะแล้วก็จิตใจก็คือเอ่อร่างกายก็คือ เราได้มีอาชีพทำได้เรียนต่อค่ะ
มีอะไรที่น้องจิตกับน้องเปิ้ลอยากฝากผู้ชมทางบ้านไหมคะเผื่อใครที่เจอเหตุการณ์เหมือนกัน
ก็อยากจะบอกว่าปัญหาครอบครัวค่ะมีกันทุกบ้านน่ะค่ะ แต่อยากให้ใช้ความเข้าใจกันมากกว่า เห็นอกเห็นใจกันมากกว่าอะค่ะ
น้องเปิ้ล
ของเปิ้ลก็ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆค่ะเพราะบางทีการที่เราเชื่อใจทั้งๆที่เป็นคนที่เคยเห็นหน้ากันแล้วบางทีมันก็อาจจะทำร้ายเราได้ค่ะ
อยากจะขอบคุณน้องจิตกับน้องเปิ้ลมากเลยนะคะที่วันนี้มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะพลาเชื่อว่ามันเป็นมันจะเป็นกำลังใจกับคนที่เขาได้เขาได้ฟังแล้วเผื่อเขาได้เจอเหตุการณ์เหมือนกันเขาจะได้รู้ว่าเขามีที่พึ่งมีที่มาที่แบบคนจะช่วยเขาได้แล้วเขาจะได้สู้กับชีวิตเขาต่อไปขอบคุณมากนะคะ
อย่างโครงการของปันฝันอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าแบบว่าเขาช่วยเหลือคนทั่วๆไปเยอะมากเราก็จะมาบริจาคเอาไว้ทางนี้แล้วเขาก็จะไปแจกจ่ายให้ใครก็แล้วแต่ทางรายการจะจัดการไป